อ๋อโหถนนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถนนหน้าบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับขายดีมากเลยดูดิร้านนี้ทำไมขายดีจังล่ะฮะ ร้านนี้ขายอะไรครับเนี่ยร้านอะไรครับร้านภูไทย โอ้ยมีอยู่ในป่าด้วยร้านภูไทยขายอะไรครับเนี่ย ฮะขายอะไรเนี่ย
ขาย
ใส่ใส่
ขนมปัง
ขายขนมปัง
ใส่ใส่ลูกจาก
หุยนี่มันนี่บิงชูนี่วะเฮ้ยใช่บิงชูไหมเนี่ย บิงชูยี่สิบบาท
น้ำแข็งใสค่ะ
ไอ้บิงชูดูดิ น้ำแข็งใสไม่ได้ใสน้ำแข็งปั่นน้ำแข็งบด น้ำแข็งบดนะยี่สิบบาทยี่สิบบาท เอามื้อนี้ นักร้องนะครับนักร้องจะขายเอ่อโพโลมิวสิกนะฮะมื้อนี้ เอ่อเพลงอะไรนะครับ
แฟนเก่านากาย
แฟนเก่านากายนะฮะ แสดงว่าแฟนเก่าอยู่นากาย <laughs> แฟนเก่านากายนะครับฝากผลงานเลยนะครับที่โพโลมิวสิกนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับกับเพลงแฟนเก่านากายม้วน
บ่าวบ้านนากายอย่าเฮ็ดใจดำ ผ่านมาคูณคำแวะแน่เด้ออย่าใจดำลาย กะหูอยู่ดอก ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ใจหักของเพิ่นอยู่กับผู้ใหม่ บอกแค่ดอกแค่แฟนเก่า แต่บ่ได้หวังอีหยังเดล่ะ ยามอายกายมา กะแวะแน่สำนั้นละเอา ก็คนเคยฮัก จึงยังหวังดีคือเก่าบ่คิดมากหักอายกับเขา เป็นแค่น้องสาวก็พอ ทะเบียนรถจอกอคำมวนน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคยลอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละนอ ติดเองกับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บก็สร้างบ่ได้หวังดึงอายกลับลำขอแค่ยามผ่านให้ยื้อคอถามแน่จากคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคุณ คำเป็นจังใดสำบายดีบ่ ทะเบียนรถจอกอคำมวนน้องจำได้ดีเห็นขับผ่านหน้าบ้านหลายทีทางเลขสิบสองที่น้องเคยลอ สติกเกอร์สีขาวที่เขียนว่าเฮามีกันก็พอเป็นหยังสิจำบ่ได้ละนอ ติดเองกับมือจำได้ทุกคำ สาวบ้านคุณคำยังจำทุกอย่าง เคยเจ็บกะสร้างบ่ได้หวังดึงอายกลับลำขอแค่ยามผ่านให้ยื้อคอถามแลจากคำว่าแฟนเก่าสาวบ้านคุณคำเป็นจังใดสำบาย ดีบ่
เป็นยังไงครับฟังผลงานเพลงนะครับของน้องปรารถนาศรีวิไลนะฮะ เอ่อแฟนเก่านากายซึ่งเป็นผลงานแรกของน้องปรารถนา มีหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าเสียงใส แม่นบ่
ใส่จนไม่
เสียงใสเสียงใสบ่พ่อแถมมาขายน้ำแข็งใสอีกเออแสดงว่าเสียงใสอีหลีพอต้นได้ขายน้ำแข็งใสพร้อมเอากับฝากติดตามผลงานนะครับผลงานแรกของน้องปรารถนานะครับกับแฟนเก่านากายนะครับแล้วก็อันนี้น่าน่าจะเป็น เพลงแรกนะเพลงแรกนะที่ในชีวิตพร้อมแล้วก็เพลงแรกที่ส่วนมากจะร้องแนวไหน
เพลงแรกในชีวิต ธรรมดาไว้
ร้องลูกทุ่งสตริงได้ได้เบิร์ดนะ
ทุ่งกับเป็นบางเพลง
เป็นบางเพลงอันนี้อันนี้ออกออกเป็นลูกทุ่งหมอลำต้องเป็นลูกทุ่ง
แม่น อืมหมอลำ
อืม ก็เป็นเพลงแรกอะค่อนข้างจะร้องยากนิดนึงเพราะว่าเป็นเพลงของเจ้าของกันบ่
แม่
ถ้าเป็นเพลงของคนอื่นนี่มันมันก็สิ
ง่ายง่ายง่ายอยู่แต่ว่ามันกับเสียงคือบ่ม่วนคือเขาแต่ก็ได้อยู่อะนะ
มันง่ายเนาะเฮาก็ เออ มันก็ได้คีย์อันนี้มันเขาต้องมาหาคีย์เอง
เนาะ
หาคอร์ดเองก็ขอบคุณอาจารย์ภูศรีวิไลนะครับ
ใจหลายๆจ้า
นะ
เข้าใจอาจารย์เพิ่น
แล้วก็ เออพาน้องปาด
ให้โอกาส <laughs> ได้ฮ้องเพลง
ให้โอกาสน้องปาดนะครับเข้าไปห้องอัดแรกๆสั้นปะ
สั่นแหล้ว
หืมห้องอัด ห้องอัดเข้าไปไหนเงียบ
เงียบเลย
อ่า
ได้ยินเสียงอย่างเลย
อยู่อัฐอุเทนเนาะ
นี่ไทยอุเทนนครพนม
เออห้องห้องอาร์ซี่อย่างเงี้ยห้องก็ลืมละ
ปาโดซอน
ปาโดซอน
มีเรคคอร์ด
ปาโดซอนมีเรคคอร์ดนะฮะ
อ้าวคือหูเจ้าคือหู
เออ เอา <laughs> ซื้อมันยาว <laughs> เอา ต่อต่อไปในในเอ่อเพลงต่อไปน่าจะได้ไปอัดอยู่มองเก่า นะครับที่ปาโดซอนยังก็
ปาโดซอนมีเรคคอร์ด
ซอนมีเรคคอร์ดปาโดซอนมีเรคคอร์ดนะที่ห้องอัด เอ่อห้องอัดประจำของอาจารย์ผู้ศรีวิไลเลยนะการน้องปาดไปแรกๆก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นมากๆเลยเอ้าโมเป็นยังกะประสบความสำเร็จเพลงได้ออกมาแล้วก็ขอขอบคุณแฟนๆด้วย
เสียงบ่ออกเลย เข้าใจ เอฟ ซี แฟนเพลง บอกอะ เอฟ ซี สองสาวคำมันเมืองลาวที่เขาเบิ่งเพลงนะ <laughs> ถึงว่าจะบ่ม่วนก็ตามทุกคน เอฟ ซี ก็น่าจะว่าว่าเออบ่ม่วนแน่นอนเออเบิ่งให้ซะเพื่อเป็นกำลังใจนะเออเอ้า
เออ มันก็เป็นการร้องลูกทุ้งเนาะการลูกทุ้งอาจจะบอกถนัดแน่
เออ มันก็บ่ถนัดปานใดนะ
แต่เมื่ออาชีพต้องทำได้ทุกอย่างอาจารย์ผู้เชื่อใจนะตอนนี้อาจารย์ผู้อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเออเพิ่นไปผู้พักอยู่เดี๋ยวกลับมาน่าจะมี
แม่นแล้ว
เอ็ม วี เอ็ม วี เอ่อ เร็วๆนี้นะ เอ็มวี
เบาเก่าหน้ากาย
เออแฟนเก่าหน้ากายนะสำหรับมื้อนี้กับน้องปรารถนากะกะก็ต้องขอบคุณ
เออ
เอฟ ซี หลายๆ
ใจ เอฟซี
เข้าไปรับชมได้แล้วนะครับทางช่อง
แม่
เอ่อ YouTube Polo Music น้องปานนี่อยู่ค่าย
โพโลมิวสิก
Polo Music อ่า Polo Music กะเอ่อ
นะจ๊ะ
เป็นค่าย แรกเนาะเป็นค่ายแรกของน้องปรารถนา นะ
แม่
เอา แล้วก็ เอาฝากกับ เอฟ ซี เนี่ย
อ้าวฝากหางแข็งใส
นะ
<laughs> ฝากหางแข็งใสเด้
ฝากขายน้ำแข็งใสโอ้ย
อ <laughs> มาซื้อหลายๆแม่
เอานี่เด้อร้านน้ำแข็งใสเพื่อนนะฮะมาซื้อได้ช่วงสงกรานต์นี้เฮาก็ยังอยู่อยู่นะ
อยู่ อยู่ตลอดใครเอาเงินได้ไหน
เฮาก็ยังมี plan ที่จะยังไม่ไปไหนนะครับ
แม่นจนกว่าจะเวทสงกรานต์
กะ จนกล้าจะวิทย์สงกรานต์พุ่นละเฮาก็น่าจะอยู่มองนี้สก่อนน่าจะ
ฝากร้านน้ำแข็งใสนี่
ฝากร้านน้ำแข็งใส
แล้วก็ฝากส่องสักขโมยมังลาวยี่สิบบาท
ขายเท่าไหร่ ยี่สิบบาทนะ
แม่ทึกๆนะเออ
เอาโอเคนะคลิปนี้กะฝากผลงานเพลงของน้องปรารถนานะครับ
จ้า
เป็นซิงเกิลแรกของเพิ่นนะฮะซิงเกิลแรกเลยกับเสียงใสๆนะฮะมื้อนี้เพิ่นมาขายน้ำแข็งใส
ฝากหน่อยเด้อ กันแล้ว เสียงใสจนบ่มีเสียง
<laughs> เอาแฟนเก่านากาย
จ้าจ้าบ๊ายบาย
เอา เขามาตามหาป่า มีป่าหงป่าแหงฮอดแล้วตลาดคำตะกร้า ตลาดคำตะกร้าจะเคยมาย่างปะ ฮะเคยมาย่างอยู่เนาะ ปลาดุกปะปลาดุกก็มี กะ ปลานิ่นปลานิ่นเลี้ยงเฮ้ยปลาปลานิ่นอย่างเก็ดคืองามแท้อู้ทั้งพริกปลากระหลาย เข้าจะเบิ่งปลาตัวไหน
แปดสิบบาทอะแม่
โอ้แปดสิบบาทอันนี้ปลาตะเพียนปลา
เอาบอเด้ เดี๋ยวคั่วให้ก็ได้
ปลากลาง
ปลาตะเพียนตัวนั้นห้าสิบบาทจ้ะ
อุ้ยปลาบูตัวนี้
จานละร้อย ปลาบูน่ะร้อยหนึง
ปลาบูทอง
ปลาซิวปลาซิวเขานี่จานละห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวขอขอยางเบิ้งก็จังหน่อยครับผม ยางเบิ้งก็จังหน่อยนะตลาดสดนะฮะอำเภอคำตะกร้าอันนี้เป็นด้านใน
ไก่บ้านก็มีนะคะ
ไก่บ้านก็มีนะครับอุ้ยปลาตองปลาคอใหญ่
ปลาตองปลา
ปลาขอใหญ่มากหอดแล้ว
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วเฮาก็เอ้ยปลาคออันนี้กับปลาคอกันนี่นี่ปลาคอไข่ตัวนี้
พอไง
ปลาคอใหญ่ไข่ เอาปลามาทางผีมาทางผี
ปลาตองเอือ
มาทางพี่ก่อน อู้ปลาตอง
ปลาปลาตองเอือบปลาขาวเอือบ
ปลาตองอันนี้ปลาตองเอือบเคยเห็นว่าปลาตองเอือบ แถวบ้านเจ้าเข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 าเอือบบ่
ปลาตองใหญ่ ใครเป็นโต
บอกเขาบ่เคยเอือบเขาเบื่อบางทีแซ่บได้ตัวนี้เอาไปนึ่งอ่ะ
ถ้าแม่ ถ้าแม่ตัวน้อยซ้ำนี่ก็สิขูดเอาเนื้อมัน
อ๋อคูดเอาเนื้อมันเอามาเอ็ดเป็นอันนี้เนาะเอามา
อันนี้ตัวใหญ่ตัวละสามสี่โล
ตัวใหญ่สามสี่โลโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตยังเบิ่งก่อนจักหน่อย ปลาโดบ่อันนี้น่ะ
จ้าปลาโด
ปลาโด เอฟส้มปลาโดถ้าปลาโดต้องเอฟส้ม เอฟส้มแซ่บปุดะปลาดุ เยอะแยะมากมายเลยปลาดุกปลานิ่น เอาเข้ามาตลาดสวงเอ่อสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับอำเภอคำตะกร้าจังหวัดสกลนคร ได้อยู่แนวกินหลายๆเข้ามาหาป่าเข้ามาเบิ่งป่าก่อนเนาะ อืมเอาได้แล้วเมนูแรกของเรา อันนี้เท่าไหร่คืออันนี้ดีแท้แปดสิบ
แปดสิบบาทครับไป
เอาดีแท้ก็ได้อันนึงดีแท้อันนึงสองร้อยสี่
ครับผมเอาวันนี้อยู่ว่าตัวนี้
เอา อันนั้นถ้าเท่าไหร่โลเท่าไหร่เอา
สองร้อยสองร้อยแปดสิบบาท
โอเคโอเค พอได้เมนูแรกนั้นน้องฝรั่ง
นมเลยเนาะ
เคยกินบ่เนื้อ
พวกนม
นมโง่
เคยกินอยู่
นะเคยกินแต่นมหมูมันนมหมูกับนมโง่บ่คือกันได้
เอาบอก
นมหมูมันจะหนุ่มเอาพอได้เมนูแรกตอนแรกนึกว่าจะเอฟซอยจูอ้าวบ่ดอกอ่ะกินซุปดีกว่า ซุปจะเอาเอาเพียเอาอย่างให้นำโอเคครับขอบคุณครับ ได้ละเมนูแรกของเราไปเบื้องป่าป่ะนี้ไปเบื้องป่าตลาดสดนะ ไปต่อต่อแมงแข้งคอ
จ้าไม่แค่ขอ
แซ่บแซ่บเลย หอมเอาไปย่างกินโอ้ยกัดกดด <laughs> ได้เอาไปย่างกินครับอาจารย์ผู้แล้วยอดเลยเดี๋ยวไปเบื้องเลี้ยวขวาไปเบื้องป่ากันดีกว่าไข่มดแดง แมงจีนูนกระหลายฮะพี่พี่มาทางพี่ มาทางพี่ทางพี่พี่ไปทางพี่ไปทางพี่ฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้วปลา อันนี้ปลาอย่างอันนี้
ปลาข้าวจ้า
ปลาขาวปลาขาว
ข้าวปลานั่งปลาย้อนปลาโจก
ปลาขาวปลานางปลาย่อนปลาโจก ปลาโดปลาคอมีบ่
มีค่ะ
เขาเจ้าปลาเขาเจ้าปลาอย่างอันนี้ปลาโดเนี่ย
นี่ปลาคอใหญ่นี่ในทางไป
อืมปลาคอใหญ่
อ๋อญี่ปุ่น
นี่นี่นี่บ้านน้ำ
โอ้
ไปติดว่าให้นี่
ตัวใหญ่ซ้ำใดอ่ะ
จักโลนะ โลหกขีด
โลหกขีดเท่าไหร่ตกโลละ
สามร้อยซาวตัวนี้นะ
อู้สามร้อยเศร้าพุ่นอ่ะมันใหญ่โพด
ไงปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีหน่อยก็หันอยู่บ่ อันนี้อันนี้ปลานางเนาะ
ปลานั่งกับปลาเสื่อมจ้า
อันนี้อันนี้ปลายังอันนี้
ปลาโจกจ้ะ
ปลาโจกบ่ปลาโจกมันกลางหลายวะ
มันเป็นกลางไง
โอ้กลางใหญ่บ่ปลาโจกขายโลเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบกับร้อยยี่สิบค่ะตัวเล็กนะ
ตัวเล็กเท่าไหร่
ตัวละร้อยยี่สิบ
อ๋อตัวเล็กร้อยยี่ ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ตัวใหญ่ร้อยห้าสิบ เอาประซุ่มกันก่อนแป๊บนึงเขาจะเอาปลาโจกไปเอ็นอย่าง <laughs> นะ นะ
แค่นั้น
กิโลละร้อยห้าสิบโมเมนต์ตัวอ่าตัวน้อยกับโลละร้อย ร้อยเศร้าปลาคอเนี่ยมดน้อยสักนั้นบ่
มีตัวเดียวค่ะพ่อหน่อยไม่ไง
บ่ นี่ตัวเดียวสามร้อยกว่าเอาเอาปลาคอบ่
สามร้อยเศร้าสามร้อยเนี่ย
บอกพ่อก็ได้ต้มนะคะเราเสียเกตละ
สามร้อย บ่ เอาเอาไปต้มบ่
เออต้มต้มบ่ค่อยเยอะ
ตัวนี้จะเอาเอ๊ะจังไหนวะเอาปรึกษากันกัน มีตัวเดียว
อันนี้ก็เอาไปต้มต้มส้ม ตำแจ่ว
ปรึกษากันก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากันก่อนมันตัวใหญ่โพด เนาะ ตัวใหญ่โพด เดี๋ยวเดี๋ยวย่างเบิ้งคนนี้ก่อน เดี๋ยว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 กลับมาเดี๋ยวกลับมาจักรจันจักรจัน จักรจันเอาเดี๋ยวเขามาเบิ้งมุมนี้ดีกว่าปะ อ่า โอ้ยตัวมันใหญ่โพดเขาก็จะไปหาตัวพอดีพอดี
มึงเบิ่งถ้ามันลงฝาให้กู
หรือปลานิ่นบ่ อันนี้ปลายังอันนี้
อันใดจ้า
ปลาโจกมาเนี่ย
อันนั้นปลาจุก
ปลาโจก
อันนี้ปลากด
ปลาโจก
อันนี้ปลากระแยง
ปลาโจกก็โอเค
อันนี้ปลา
ปลาโจกโลเท่าไหร่
ปลาจุกโลละร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
เด้อหัวเด้อหัวเด้อ
รถก็หนีบ่ได้บ่
ก็ได้ ได้แค่นี้
<laughs> เอาเอาต้องสั่งสั่งตัวนี้เบื้องด้วยเท่าไหร่ตัวกลางตัวกลาง
จ้า
เอาตัวตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้ก็ได้ เอาตัวใดตาสดตัวใดสดนี่
เขาว่ามาพร้อมกันเลยปลาน้ำสงครามใหม่ๆ
พร้อมกันเอามามาพร้อมกันเอาตัวนั้นแหละลองสั่งเบิ้ง
เราสั่ง
ปาดไปดูดิ ปลาโจกนะปลาแม่น้ำสงคราม โลเคิง เอาเข้าไปยังกินเนอะ
แล้วจะเอาเป็นลาบ
เอาไปลาบไปต้มเนาะ
จ้า
เอาขึ้นบ่ออก <laughs> เอา เฮ้ย เอาโซ่ดู อ่ะเอาได้แล้วได้ปลาโจกปลาโจกตัวละสองร้อยเศร้ากับ นมงัวเออนมงัวแล้วเราจะเอาไปเอ็ดกินใส่กะถ้าเบิ่งกันเนาะ
อืมเอาได้แล้ว
ตลาดสดตลาดสดคำตะกร้า
ยกขึ้นมาได้นะมันหนัก
ยกขึ้นมาได้มันหนักกว่าพูดอ่ะปลาลายแท้ เอาไปก็เด้อบัดนี้เด้อ
จ้า
อ่ะไปน้องปาดมาทางพีบัดนี้เฮาไป
ใกล้บ้านเดี๋ยวบ่กินบ่
ใกล้บ้านบอกโอ้หลายโพดเธอหนาเด้อเธอหนาเด้อ